สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits เนาะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะพี่ก็จะเอาการรีวิวนะครับผมผลปีศาจนะฮะผลใหม่ทั้งสองผลเอามารวมให้ดูเนาะในคลิปนี้นะฮะก็พี่ไม่ได้รีวิวเองนะก็จะเป็นทางแอดมินเขารีวิวไว้นะฮะพี่ก็แค่เอามารวมให้ดูเฉยๆเนาะแล้วก็มาดูกันนะครับว่ามันแต่ละ skill นะฮะมันทำงานยังไงเนาะแล้วก็ใช้ mastery เท่าไหร่นะครับโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะฮะเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับไปะเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะ let's go อ่ะมาเริ่มกันที่ผลแรกนะผู้ชม ผลซาวนะครับหรือผลเสียง น่าจะเป็นผลของอุตะนะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้จะเป็น skill การบินนะกด F นะครับ อันนี้เมื่อกี้เห็นหลอดปะ เห็นหลอดไหมครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ อ่ะเขาบินเนาะ เขาบินนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีทองฮะดูดูเขาเก็บหลอดนะครับแค่บินก็เก็บหลอดได้อะ พอเก็บหลอดเต็มเนาะ skill บินนะเขาก็เปลี่ยนสีท่านผู้ชม เห็นปะจะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ยจากที่กลายเป็นแบบสีเหลืองอมชมพูอมม่วงเนี่ยครับ พอหลอดเต็มปุ๊บกลายเป็นสีเหลืองทองเลยฮะ เก็บเกจเนาะ ก็เกจเต็มนะครับผมมันก็ต้องใช้ skill ไปเรื่อยๆอ่ะใช้ skill จนกว่าเกจมันจะเต็มนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill ตอนที่เกจมันเต็มเนาะสีมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้จะเป็น skill แบบสีตอนที่เกจมันไม่เต็มฮะมันก็จะเป็นสีแบบนี้ ชอบสีแบบไหนมากกว่ากันพี่ไม่แน่ใจนะถ้าเกจมันเต็มแล้ว damage มันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ เห็นปะเขาบินให้ดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตอนเกจเต็มเนาะอันนี้ก็โชว์ X Z C นะครับผม นี่ ก็สำหรับผลนี้เนาะก็จะมีด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า skill ท่านผู้ชม ห้า skill skill Z แค่หนึ่งมาร์เองเนาะ skill X ห้าสิบ skill C หนึ่งร้อย skill V สองร้อยห้าสิบแล้วก็ skill F นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าใช้ mastery ไม่เยอะนะ ใช้ mastery ไม่เยอะนะครับผม อ่ะตอนนี้เขาก็เริ่มทำการรีวิวแล้วครับอันนี้ skill Z นะครับ skill Z ก็ยิงเป็นตัวโน้ตออกมาเนาะ สามสี่อัน นี่นะครับ สีสวยดีนะ สวยครับ อันนี้ skill X ครับผม skill X ห้าสิบ mastery เป็นออกเสียงออกเป็นคล้ายๆอะไรเป็นกลวยไปใช่ไหม เป็นกลวยไปนะครับนี่ฮะ โอ้เขาโชว์ให้หมดเลยด้านข้างด้านบนอะไรอย่างงี้นะครับ ด้านหน้าด้านข้างด้านบนอ่ะอันนี้ก็จะเป็น skill ตอนที่เกจมันเต็มเนาะสี skill นะครับ อ่ะ แซด เอ็กซ์ นะเขาโชว์ให้เราดูนะครับ อย่างสวยเลยอ่ะ ด้านข้างด้านบนเนาะเอาทุกมุมจริงๆอันนี้ skill C นะผู้ชมเป็นดิสโก้ฮะ ดิสโก้ระเบิดดิสโก้ฮะ ปล่อยแสงออกมานะครับผมโดน damage รัวๆแล้วก็ระเบิดฮะ ปล่อยดิสโก้ออกมายิงกระสุนแสงฮะแล้วก็ระเบิดยังสวยเลยอ่ะ นี่ สูงขึ้นไปอีก นี่ครับผมอันนี้ skill V ท่านผู้ชม skill โหยังสวย สวยมากอ่ะคือผลปีศาจที่สวยที่สุดระวังตอนเนี้ย คิดว่านะผลเนี้ย ดู ปึ๊บ โอ้โหอลังการจริงท่านผู้ชม ใช้กับกีตาร์บุ๊กนะ ตบ อย่างอลังการอ่ะ skill V ฮะสองร้อยห้าสิบ mastery นะ อ่ะบิน อ่ะก็โชว์เกรดเต็มอีกรอบนะครับ โชว์จนเกรดเต็มแล้วก็บินโชว์ สวยนะสวยมาก ไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นผลของอุตะหรือเป็นผลของอาภูนะครับอืมอันนี้โชว์ skill ตอนที่แบบ เกรดมันเต็มนะครับ Z X อันนี้ C เป็นดิสโก้สีเหลืองฮะ ดิสโก้สีเหลือง อ่าอันนี้ skill V ฮะ โอ้ยังสวย ท่านผู้ชมว่าแบบไหนสวยกว่ากันระหว่าง skill ตอนเกรดเต็มกับเกรดไม่เต็ม สวยมากอะ สวยเวอร์เลย อ่านี้เป็นผลแมมมอสแล้วท่านผู้ชม อันนี้เขาก็โชว์ skill นะผมตอนล่างที่ยังไม่เป็นแมมมอสนะ อันนี้จะเป็น skill Z นะเมื่อกด skill Z นะครับผมก็จะมีควันคล้ายๆแมมมอสออกมาเนาะแล้วก็ปล่อยนะครับผมปล่อยคลื่นไปเป็นสามแฉกนะครับ นี่ยังไม่แปลงร่างนะเขาโชว์ตอนยังไม่แปลงร่างนะครับ ดูดิ ปึ๊บ อย่างเท่อย่างเท่ดูดุดันมากเลยฮะอันนี้ skill X นะผู้ชมพุ่งไปครับผมแล้วก็ขวิดขึ้นฟ้านะครับ พุ่งไปยัดขึ้นฟ้า อันนี้ก็ยังไม่แปลงร่างกันนะครับผม กดปุ๊บแล้วก็พุ่งไปมันก็จะเป็นเงาช้างสีดำนะครับ พุ่งออกไปชน อย่างเท่ ก็สำหรับผลปีศาจผลนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า skill ด้วย skill F ก็เป็นเคลื่อนที่เนาะมีห้า skill นะครับผมอันนี้ใช้ mastery สูงสุดนะ skill V สามร้อยไอผลเมื่อกี้ผลอุตะใช่ไหมเรียกผลอุตะแล้วกันผลอุตะมันสองร้อยห้าสิบใช่ไหม อันนี้ใช้สามร้อยครับผมใช้เยอะกว่านะครับ mastery สุดท้ายเข้าไปเก็บกัน max อยู่ดีเนาะ เออ อ่ะ มาเขาน่าจะโชว์ skill อะไรต่อ อ่ะโชว์ skill C ครับผม เมื่อกี้ skill X เอ่อพุ่งไปใช่ไหมพุ่งไปแล้วก็งัดขึ้นใช่ไหมอันนี้พุ่งมาแล้วก็ทุบครับผม แล้วก็คนโดนก็จะกระเด็นครับผม กระเด็นขึ้นนะครับ combo ต่อได้เลยเนี่ยปึ๊บปึ๊บ combo เงยหน้าแทงอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะทุบ แล้วก็จะกระเด้ง กระเด้งนี่ combo ต่อง่ายนะครับ ถ้ากระเด้งอย่างเงี้ยสายงัดนี่ชอบเลยอ่ะ อ่ะต่อไป C ฮะ พุ่งลงมาจากฟ้าแล้วก็ทุบฮะ อ่ะต่อไปเขาจะโชว์ skill อะไร skill F ครับผม skill F ฮะ ตอนนี้ยังไม่แปลงร่างนะ เดี๋ยวเรามาดู skill F มันจะเป็นแบบไหนฮะ พุ่งกระโดด กดชาร์จพุ่งกระโดดท่านผู้ชม เนี่ยกดค้างปุ๊บ แล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์ระเบิดทีหนึ่งแล้วก็เล็งเล็งเล็งอ๋อพุ่งไปกระทืบฮะทำ damage ได้เนาะ นี่เขาเล็งบนสูงๆนะ เขาจะพุ่งไปให้เราดูมันสูงขนาดไหน นี่ต้มอย่างอลังการ อย่างอลังการนะผู้ชม อย่างโหดอย่างตึงฮะ สุดอันตรายไม่ไงนี่ฮะ พุ่งไปกระทืบเนาะ เป็นเงาช้างดำๆแล้วก็พุ่งไปกระทืบ นี่เขาจะโชว์ว่าสูงขนาดไหนนะครับ ยิงขึ้นฟ้าเลยฟืบแล้วก็ทิ้งตัวลงมาตุ้ม ไม่แน่ใจนะว่าสูงแล้วมันจะ damage แรงขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้เขาน่าจะโชว์การแปลงร่างแล้วอ่ะแปลงร่างโอ้โหคำรามฮะ ไม่แน่ใจนะ แปลงร่างมันมี damage ด้วยปะแปลงร่างอลังการขนาดนี้น่าจะมี damage แล้วล่ะ คิดว่านะครับ อย่างผลพาที่แปลงร่างยังมี damage เลยใช่ไหมวุ้สเหมือนจะมี damage ด้วยนะปึ๊บนี่เขาโชว์นะครับ แต่ไม่เห็น damage ขึ้นอ่ะ โอเค อันนี้เขาโชว์ skill F ครับผม การเคลื่อนที่ฮะ เคลื่อนที่ท่านผู้ชมว่ามี damage ไหม skill F พี่คิดว่าน่าจะมีนะ เอ้ยเอ้ย เห็นไหมคนติด เอ้ย เลือด เลือดเขาลดอยู่นะ เหมือนจะลดนะครับ หลอดเลือดอะเหมือนจะมี damage ท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโชว์การกระโดดท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้ผลนี้นะฮะ แปลงร่างแล้วกระโดดแกปโปได้ครับผม แล้วก็ dash ได้ฮะ เป็นยังไงล่ะ เป็นไงล่ะ โชว์การกระโดดแล้วก็ dash นะครับผมในร่างช้างแล้ว แล้วก็ทิ้งตัวลงมา เดี๋ยวเขาน่าจะทิ้งตัวลงมาให้ดูฮะ อ่ะ กระโดดฮะ กระโดดแล้วก็ทิ้งตัวลงมาฮะตุ้มโอ้ ทิ้งตัวลงมาก็ช้างมันหนักใช่ไหม ก็จะมีแบบแรงกระแทกฮะ อ่า นี่เป็นการโจมตีธรรมดาท่านผู้ชม คล้ายๆผลเสือดาวอยู่นะ ตีตีแล้วก็คำรามครับผม ตีสองสามทีอ่ะ แล้วก็คำราม เมื่อตีท่านผู้ชมเห็นสังเกตปะไอ้ตรงนี้มันจะเป็นสีแดงนะ ปกติมันจะเป็นสีฟ้านะครับ เมื่อเราทำการโจมตีปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นสีแดงฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ฟาดหนึ่งฟาดสอง แล้วก็กระทืบทีหนึ่งแล้วก็โฮกปิ๊บปิ๊บฮะคำราม โอ้โห ดูมันเหมือนจะเดินช้านะแต่มันเอาจริงมันไม่เดินช้านะพี่ว่ามันเดินไวอยู่นะครับ เดินไวอยู่แหละ อาจจะโชว์ skill ในร่างแมมมอสแล้วนะ นี่ครับ skill Z กดค้างไว้ปุ๊บ เออเอ็กนี่เปลี่ยนสีแล้วโอ้ เมื่อกี้ก่อนแปลงร่างมันกี่เส้นนะแค่สามเส้นใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันสามเส้นรอบหนึ่งแล้วก็ห้าเส้นอีกรอบหนึ่งครับเป็นสองจังหวะนะครับ เนี่ยปะ โจมตีแบบสองจังหวะเลยฮะ แรงกว่าเดิมแบบคูณสอง ปึ๊บกระโดดกระโดดแล้วก็ยิงจากด้านบนฮะ ยิงจากด้านบนเหมือนจะไม่ค่อยโดนนะ ต้องล็อกเมาส์อ่ะพี่คิดว่าต้อง shift lock นะครับถ้ายิงจากด้านบนอ่ะ หรือว่าโดนเหมือนกัน ต้องลองมาใช้ดูนะครับ กระโดดอย่างเท่นี่ อ๋อโดนกันโดนเหมือนกันครับ อันนี้ skill X ครับผมพุ่งไปชนฮะอุ้ยก็สูงกว่าเดิมปะ เฮ้ยเหมือนจะสูงกว่าตอนที่ยังไม่แปลงร่างแล้วผู้ชมพุ่งไปงัดนะฮะโอ้โหลอยอย่างสูงเลยครับ ปุ๊บ งัด สูงมากสูงมากสูงกว่าตอนยังไม่แปลงร่างเยอะ อ่ะปึ๊บ แดดแดดแดด แดดมันชนได้ปะมี damage ปะ ต้องซื้อมาใช้แล้วต้องลองแล้วครับปึ๊บชาร์จอันนี้ skill C ครับผม skill C สังเกตวงมันจะใหญ่ขึ้นนะ วงที่พื้นอะตอนกระทืบอะวงเบลเลอร์เลยฮะ ปุ๊บกระทุบกระทืบกระทืบแล้วก็กระเด็นเหมือนเดิมฮะกระเด็นเหมือนเดิม skill จะคล้ายๆตอนยังไม่แปลงร่างนะครับ ปุ๊บกระทูบกระทืบ กระทืบอยู่นั่นแหละต้องกระพูบกระทืบ โอเค น่าจะหมดละ คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็รีวิวไปครบทุก skill แล้วเนาะเขาจะโชว์อะไรอีก skill C ฮะ พุ่งไปกระทืบ C ก็เห็นมาแล้วเนาะ รีวิวครบทุก skill ฮะ ทั้งสองผลใหม่ นี่ฮะพุ่งเล่นละ <laughs> แอดมินพุ่งเล่นละไม่รู้จะทำอะไรละ ก็จบแล้วท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวผลปีศาจทั้งสองผลนะครับผมที่จะมาใหม่ใน อัปเดต ยี่สิบ นี้นะ ก็ถ้าพูดอะไรตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะก็จะมีผลแมมมอสเนาะ แล้วก็ผลอุตะ ผลอุตะหรือว่าผลอาภูก็ไม่รู้นะ <laughs> สองอันนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันว่าเป็นผลอุตะหรือผลอาภูนะครับเพราะว่ามันก็ใช้เป็นแบบพลังเสียงเหมือนกันทั้งสองตัวเนาะแต่พี่คิดว่าในใจคิดว่าน่าจะเป็นผลอุตะเนาะแล้วก็สุดท้ายท่านผู้ชมการอัปเดตนะครับผมอัปเดตเมื่อไหร่อัปเดตตอนไหนนะก็สี่ทุ่มคืนนี้นะพี่ไปลองบวกลบคูณหารมาแล้วถามว่าพี่ไปเอามาจากไหนใช่ไหมก็ไปเอาเขาดาวมาจากนี่ครับผม Twitter ฮะของ ไอ พี Inda นะเขาก็จะ เขาก็จะมีเขาดาวให้นะครับผมก็จะเป็นอันนี้เนาะเขาดาว เนี่ยกดเข้าไปก็จะเป็นร้านขายของของเขาเนาะ นี่กดเข้ามาก็จะเป็นร้านขายของของเขาเนาะนี่เขาจะโชว์เวลาเขาดาวอยู่นะครับ เขาดาวตอนนี้พี่อัดคลิปอยู่ประมาณตีสามท่านผู้ชมตีสามเกือบเกือบตีสามครึ่งละก็เหลืออีกสิบแปดชั่วโมงนะฮะ นี่ฮะเขาดาวเรียบร้อยก็ลองบวกลบคูณหารแล้วพี่ บวกได้สี่ทุ่มครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ คืนนี้ คืนนี้ฮะโอเคโอเคท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมกันจบด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย